คนที่คุณกำลังนึกถึงนะคะเขามีอาการแอบหึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่มา10ใบนะคะเขาหึงคุณบ้างไหมนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวในเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์หญิงได้นะคะก็มีทั้งแบบพิมพ์ตอบแบบโทรคุยนะคะจริงๆหญิงแนะนำแบบโทรคุยดีกว่านะคะจะได้แบบเคลียร์กันไปเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะเดี๋ยวหญิงจะบอกวิธีดูเองนะคะเป็นการเลือกไพ่เองนะคะก็จะมีความแม่นยำมากกว่า ที่เป็น general แบบนี้นะคะ แล้วก็ แต่ยังไงก็ตามนะคะเวลาที่เราเลือกไพ่นะคะต้องตั้งสมาธิดีๆนะคะโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงในหัวตอนนี้นะคะเขาแอบหึงหวงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบที่1นะคะเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะใบที่2เป็น3ถ้วยนะคะใบที่4เป็น Hermit นะคะใบที่5เป็น Justice ใบที่6เป็น The World นะคะใบที่7เป็น Queen of Pentacles ใบที่8เป็นใบที่7อะค่ะเป็นNine of Cups นะคะ Five of Wands นะคะ Four of Swords นะคะ The Strength นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ลักษณะแบบดื้อเงียบนะคนคนนี้นะคะดื้อเงียบนิดนึงนะคะเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วเขาก็รักคุณมากแล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะคืออยากจะทำให้มันแบบถูกต้องทำนองของธรรมนะคะจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวจะแบบไปแต่งงานอะไรอย่างนี้นะไพ่ขึ้นมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณเจอความรักที่มันไม่ดีอยู่นะคะอาจจะไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบแลดูจริงจังแล้วก็แลดูจริงใจมากนะคะซีเรียสกับความสัมพันธ์ขั้นสุดนะคะ คนคนนี้นะหญิงคิดว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ขี้หึงมากนะคะขี้หึงขี้หวงมากเป็นพิเศษนะคะแต่เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะ การแสดงออกของเขาเนี่ยมันจะแบบ ไม่ถึงขั้นฟุดฟัดนะแบบไม่ใช่แบบโพล่งออกมาพูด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 แล้วแบบบอกว่าหึงอะไรเงี้ยนะคะแต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายเงียบนะคะเงียบไม่พูดไม่จาแปลกๆนะคะแบบ ถามว่าเป็นอะไรก็แบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งที่เป็นเยอะนะคะแล้วก็ เป็นที่เป็นอย่างนี้นะคะเพราะเขาไม่ต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์มันแตกหักนะคะเขาก็เก็บอารมณ์นะคะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนะคะว่า เดี๋ยวเขาไปคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนนะคะไปค่อยๆพิจารณาเหตุการณ์ว่ามันรุนแรงที่เขาคิดหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็จะเดี๋ยวก็อาศัยระยะเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ เขาจะระเบิดนะคนคนนี้นะคะคือแบบอาจจะสะสมสะสมสะสมแล้วเขาไม่พูดนะคะคุณสังเกตอาการเขาดีๆนะเขาจะไม่ค่อยพูดนะคะเวลาที่เขาหึงเขาหวงเนี่ยเขาจะแบบเก็บอาการเก็บอารมณ์นะคะไม่ค่อยพูดนะคะแบบฝืนอะฝืนแบบไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเป็นบ่อยๆบ่อยๆเขาก็จะระเบิดนะคะคำแบบที่คุณไม่เคยได้ยินก็จะระเบิดออกมานิดนึงแต่ก็คงไม่รุนแรงถึงขนาดที่จะต้องเลิกหรือแตกหักนะคะเขาอาจจะแบบตะคอกใส่คุณอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะหญิงว่านะแต่คงไม่ได้เป็นบ่อยสำหรับคนคนนี้นะอาจจะแบบเก็บอาการมากกว่านะคะ <coughs> แล้วเขาก็หึงและหวงเป็นเพราะว่าเขาซีเรียสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเขาอยากจะแต่งงานลงเอยกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไปคิดถึงเรื่องลูกเรียบร้อยแล้วคนนี้นะคะไปไกลแล้วนะคะเขาให้คุณเป็นแบบคนที่บ้านของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคืออาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะคะสำหรับใครที่จริงจังแล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวเนี่ยในคลิปนี้นะเป็นของคุณเลยนะคะหรือคุณอาจจะกำลังมีแผนแต่งงานกันก็ได้นะคะไพ่แบบจริงจังไปถึงเบอร์นั้นเลยนะคะ มาดูกันว่าไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ หนึ่งถ้วยนะคะเหมือนเป็นความรักที่ดีนะ เป็นความรักที่ดีมากพยายามทนุถนอมน้ำใจกันให้มากๆนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นความรักความเข้าใจเนาะแบบ เข้าใจกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ทำให้แบบพอเราหันหลังกลับมาเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องที่ทำให้เราเครียดนะคะมันก็จะมีแต่ความสุขเวลาที่โมโหมากๆคนเราก็จะใส่อารมณ์ใช่ไหมไพ่ก็แนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะคะไพ่ถ้วยนี่เป็นเรื่องเป็นกลุ่มธาตุน้ำเนาะก็แบบให้ใจเย็นๆมีอะไรก็ให้พูดค่อยจากันแล้วก็ค่อยๆสังเกตอาการเขานะถ้าเป็นเวลาเขาหึงเมื่อไหร่เนี่ยนะคะคุณจะต้องลดดีกรีความสวยความหล่อลงนิดนึงนะอาจจะขี้หึงแต่ไม่พูดนะคะ Emperor นะคะเขาไม่ค่อยแสดงออกนะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โรแมนติกมากนักก็ได้นะ Empress นะเนี่ย มันเป็นไพ่คู่ขึ้นมาอีกแล้ว Empress กับ Emperor นะคะเป็นไพ่ที่แบบเป็นคู่ที่เหมาะเป็นขึ้นเป็นหนึ่งถ้วยด้วยคือเขาแบบน่าจะคิดว่าคุณเป็นภรรยาสามีของเขาเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ จริงจังกับความรักความสัมพันธ์มากนะคะ ตึกพังเนี่ยเพราะว่าอย่างที่หญิงบอกอะถ้าเกิดว่าคุณสะสมแบบ อาการหึงของเขาที่สะสมบ่อยๆอาจจะเกิดระเบิดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องสังเกตอาการดีๆนะคะ The Moon นะคะที่เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกนะเป็นคนที่เงียบเก็บความรู้สึกเศร้าเสียใจก็อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะสังเกตดีๆแล้วก็พยายามอ้อนๆเขานิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเขาไม่ใช่คนที่แบบจะรุนแรงอะไรในคลิปนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ ดูสิ This could be the one นะคะเขาเนี่ยซีเรียสกับความสัมพันธ์สุดๆเลยคือ คุณน่าจะเป็นคนที่เขาแบบตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ True Love นะคะเนี่ย คือไพ่อะไม่ค่อยโกหกเขาจะขึ้นมาทางเดียวกันนะไพ่แบบไพ่ Oracle หรือว่าไพ่ทาโร่ก็แล้วแต่นะคะก็จะขึ้นมาทางเดียวกันแล้วก็ Wedding นะคะ เนี่ยไพ่แต่งงานอ่ะเขาคิดเรื่องแต่งงานกับคุณจริงๆด้วยนะคะเราใช้คนละสำรับเลยนะก็ยังขึ้นมาแนวทางเดียวกันนะคะแสดงว่าเขาเนี่ยจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆเลยเขาก็เลย เรียกได้ว่าแบบค่อนข้างหึงนะคะค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า คือเขาก็อยากให้คุณรักเขาคนเดียวอะไรทำนองนั้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาหรือคุณนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีราศีตุลนะคะราศีพิจิกนะคะแล้วก็ราศีกันนะคะหรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคอมเมนต์ดีๆนะคะกดหัวใจกดแชร์ให้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ